สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่บ่าว ชาแนล นะฮะ วันนี้ มีท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่คนในหมู่บ้านให้ความเคารพนับถือนะ นี่ครับครูยุทธนะฮะ เดินทางมาหาผมที่ศิลปะฟาร์ม
ผมมันคิดอยู่หลายวันแล้ว
พร้อมกับเอาต้นมะขามป้อม
ว่า ที่โค้งตรงเนี้ย
แล้วบอกว่า ท่านจะขอปลูกให้เป็นที่ระลึกกับศิลปะฟาร์มนะฮะ ผมก็ ขออาสาขุดให้แล้วกันนะฮะ เพราะท่านอายุเยอะแล้ว แต่ท่านจะขอปลูกเองนะฮะ แกบอกวันนี้เป็นวันดีนะฮะ ต้นมะขามป้อมเป็นต้นไม้มงคลเป็นต้นไม้ประจำถิ่นของอำเภอสองของ ตำบลนี้เลยนะฮะ เพราะที่ผมอยู่เนี่ยจะอยู่ติดกับ ป่าห้วยป้อมนะฮะ
คำว่าห้วยป้อมก็มา
ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำของอำเภอสองนะฮะ
ปลามะขามป้อมเยอะนี่แหละ
อ๋ออันนี้แสดงว่าเป็น
ป่าห้วยป้อมก็มาจากต้นมะขามป้อมนี่แหละฮะ ที่มีอยู่เยอะเขาเลยเรียกว่า
โอ้เป็น
ป่าห้วยป้อม นี่นะฮะ ท่านตั้งใจมาปลูกให้นะฮะ ผมก็ดีใจมากนะฮะ ต้นไม้เป็นมงคลนะฮะ อากาศก็ดี วันก็ดีนะฮะ
มันมีลูก
ทุกอย่างดีหมดวันนี้ ต้นไม้ประจำถิ่นนะฮะ ต้นไม้ที่เกิดในป่า เป็นป่าต้นน้ำ ของคนอำเภอสอง วันนี้ฝนไม่ตกนะฮะ
สอน
มงคล
ที่มีความหมายด้วย
ครับ
เป็นชื่อหมู่บ้าน
ที่เป็นป่าแห่งนี้ ที่นี่ป่าห้วยป้อม ป่าห้วยป้อมมีมีใน Google เลย
ก็คือมาจากนี้
มาจากนี้แหละเพราะต้นน้ำมีมีต้นนี้เยอะ
อ๋อ แสดงว่าต้นนี้ต้องคู่ กับผืนแผ่นดินแถวนี้
นี่นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะฮะ เดี๋ยวรอวันเติบโตนะฮะ ไว้เป็นอนุสรณ์ที่ศิลปะฟาร์มนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ครูยุทธนะฮะ ครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ